สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำสลัดสปาเกตตี้สไตล์ญี่ปุ่นกันนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆจะเปลี่ยนจากเส้นสปาเกตตี้เป็นเส้นมักกะโรนีก็ได้นะคะ อร่อยไม่แพ้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบที่จะใช้ทำสลัดกันวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบก็มีแฮมนะคะ ประมาณ 4 แผ่นค่ะ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้นะคะ ประมาณ 100 กรัมค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ ประมาณ 1/4 ลูกนะคะ แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ ครึ่งลูกค่ะ แล้วก็ใช้แครอทนะคะ ประมาณ 20 กรัมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาหั่นแตงกวานะคะ เป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ สไลด์บางๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เกลือโรยลงบนแตงกวาที่เราหั่นไว้นะคะ เพื่อจะให้เกลือช่วยดึงน้ำออกมาจากแตงกวานะคะ เวลาเราทำสลัด สลัดจะได้ไม่แฉะเกินไปนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ ก็เทน้ำลงไปแช่แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อเอาความเผ็ด แล้วก็กลิ่นฉุนๆของหอมหัวใหญ่ออกมานะคะ แครอทนะคะ หั่นเป็นเส้นเล็กๆบางๆแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ค่ะแฮมนะคะ หั่นแบ่งเป็น 4 ส่วนแบบนี้นะคะ หรือใครชอบเป็นเส้นนะคะ ก็จะหั่นเป็นเส้นยาวๆก็ได้นะคะ หั่นของเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาต้มน้ำนะคะ เพื่อจะต้มเส้นสปาเกตตี้ของเราค่ะ ใส่น้ำลงไป 1,000 ml นะคะ หรือประมาณ 1 ลิตร แล้วก็ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชาค่ะ เส้นสปาเกตตี้จะไม่มีรสชาตินะคะ ต้องใส่เกลือลงไปเพิ่มนิดนึงนะคะ ให้เส้นสปาเกตตี้มีรสชาติอร่อยขึ้นค่ะ แตงกวาที่เราโรยเกลือลงไปนะคะ ก็จะมีน้ำออกมาแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆบีบน้ำออกจากแตงกวาให้หมดนะคะหอมหัวใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ บีบเอาน้ำออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กบก็จะใช้กระดาษทิชชู่สำหรับทำครัวนะคะ มาซับน้ำออกจากหอมหัวใหญ่ แล้วก็ แตงกวาอีกทีนึงนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ กบก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เส้นติดกันเวลาที่เราต้มนะคะ กบก็จะหักครึ่งแบบนี้นะคะ เพราะว่าเส้นค่อนข้างจะยาวนะคะ เวลาทานก็จะได้ทานง่ายขึ้นนะคะ ตั้งเวลาตามที่ระบุบนซองของเส้นสปาเกตตี้นะคะ วันนี้ใช้เวลาประมาณ 4 นาทีนะคะ ในการต้มค่ะ ระหว่างนี้กบก็จะมาปรุงน้ำสลัดนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมันมะกอก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เพิ่มเกลือลงไปอีกประมาณ 1-2 หยิบมือนะคะ แล้วก็คนน้ำสลัดให้เข้ากันนะคะ น้ำส้มสายชูที่กบใช้วันนี้เป็นน้ำส้มที่ผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะออกรสหวานนิดนึง ถ้าใครที่ใช้น้ำส้มแบบเพียวๆไม่ผสมนะคะ แนะนำให้ใส่น้ำตาลลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พอดีกับเส้นที่เราต้มไว้นะคะ ก่อนที่จะครบเวลาประมาณ 30 วินาทีนะคะ กบก็จะใส่แครอทที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปต้มกับเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เทน้ำทิ้ง แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ แล้วก็ เอาเส้นที่เราสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำสลัดค่ะ เราก็ใส่แฮมที่เราหั่นเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ แตงกวานะคะ จะเพิ่มความกลมกล่อมด้วยนมสดนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ มายองเนสนะคะ วันนี้กบใส่ไปประมาณ 6 ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับปริมาณเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆปรับลดได้ตามความชอบของตัวเองเลยนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้มีผู้ช่วยนะคะ ตัวน้อยมาช่วยผสมสลัดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตักใส่จานเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ สปาเกตตี้สลัดนะคะ สูตรนี้ถึงจะทำไว้ ทานพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็ยังอร่อยอยู่นะคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบนะคะ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ